สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดๆ สูตรคำนวณหวยมาเลค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสี่สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สอง หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่สาม หลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวด ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดไทยเด็ดมาเลนะคะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการนำผลรางวัลสามรางวัลของงวดก่อนหน้านะคะ มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบสี่คูณหกสิบสาม นะคะ เท่ากับ ห้า เก้า สอง สอง ค่ะ แปดสิบสองคูณสามสิบเจ็ด ค่ะ เท่ากับ สาม ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ หกสิบแปดคูณแปดสิบสอง นะคะ เท่ากับ ห้า ห้า เจ็ด หก ค่ะ เลขเดียวที่เราได้นะคะ นั่นคือ เจ็ด ศูนย์ สอง หก เก้า ห้า สี่ และ สาม ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าบวกสาม เท่ากับ แปด เก้าบวกสอง เท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ สามบวกห้า เท่ากับ แปด ศูนย์บวกสี่ เท่ากับ สี่ ค่ะ เลขเด็ดนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าเก้าสองสอง สามศูนย์สามสี่ ห้าห้าเจ็ดหก เจ็ดศูนย์สองหก แปดหนึ่งแปดสี่ ศูนย์ห้าสามสอง เก้าหกสองหก ค่ะ และเลขเด็ดสามรางวัลเลยนะคะ ในชุดนี้ค่ะที่เข้านั่นคือ เจ็ดศูนย์สองหก แปดหนึ่งแปดสี่ และ เก้าหกสองหก ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดสามรางวัลนะคะที่เข้าค่ะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรนะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดๆ สูตรคำนวณมาเลในงวดที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น แปดสิบเอ็ด คูณ แปดสิบสี่ ค่ะ เท่ากับ หก แปด ศูนย์ สี่ ค่ะ เก้าสิบหก คูณ ยี่สิบหก นะคะ เท่ากับ สอง สี่ เก้า หก ค่ะ เจ็ดสิบ คูณ ยี่สิบหก นะคะ เท่ากับ หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ค่ะ เลขเดียวที่เราได้นะคะ นั่นคือ หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สอง เก้า และ หก ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็น หก บวก สอง เท่ากับ แปด แปด บวก ศูนย์ เท่ากับ แปด เก้า บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ สี่ บวก หก เท่ากับ สิบ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ และเลขเด็ดในงวดที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราจะจับคู่ให้คุณนะคะ นั่นคือ หก แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า หก หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง เก้า หก แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดนะคะ ว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย